เรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกประจำสัปดาห์นี้กันเลยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่ 4 ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งศึกนี้นะครับมีความสำคัญเนื่องจากว่ากุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้มาเยือนถิ่นแอนฟิลด์นะครับในฐานะคู่แข่งหรือว่าศัตรูนะฮะโดยคู่นี้นะครับจะลงเล่นกันในค่ำคืนวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนะครับตามเวลาประเทศไทยตี 3นะครับดึกหน่อยเนื่องจากฝั่งยุโรปนะครับมีการปรับเวลานะฮะโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะฮะในตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่2นะครับแข่งไป3เกมชนะ3เกมรวดนะครับเก็บ9แต้มเต็มนะฮะโดยฤดูกาลนี้นะฮะยิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก6ลูกนะครับเสียแค่ลูกเดียวนะครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมส่วนทางฝั่งผู้เบียร์นะครับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับลีกเยอรมันนะฮะในห้างขายยาจากการคุมทีมของเจบีออลอนโซแข่งไป3เกมนะฮะชนะ2เสมอ1เก็บไป7แต้มอยู่อันดับที่6นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหค่อนข้างสูสีนะฮะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับต่อมาเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับ5นัดหลังสุดต้องบอกว่าคู่คี่สูสีกันเลยทีเดียวแต่ทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นร้อนแรงมากกว่านะครับโดย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะถึง4เกมเสมอแค่เกมเดียวนะฮะโดยไฮไลท์สำคัญนะครับก็นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 2-1 นะครับและขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นสำเร็จนะครับส่วนที่หลุดไปเสมอก็เสมอกับไอ้ปัญญาอาร์เซนอล 2-2 ที่เป็นทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันนะฮะตัวทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ2เสมอ3นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเวบีสตุตการ์ดไปนะฮะ0-0ก็ยังไม่แพ้ใคร5นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างยอดเยี่ยมด้วยกันทั้ง2ทีมวันนี้ต้องมาห้ามหันกันนะฮะต่อมาเรามาดูสถิติ head to head ของทั้ง2ทีมนะครับที่พบกัน5นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมก็เจอกัน5นัดหลังสุดเป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ถึง4เกมแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะลิเวอร์พูลได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะเรามาดูอาการบาดเจ็บของผู้เล่นทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับสภาพความพร้อมฝั่งลิเวอร์พูลครับมีนักเตะบาดเจ็บอยู่5รายนะครับก็เป็นนักเตะตัวเก่านะครับมีอลิซงเบเกอร์ดิโกโจต้าเคียซ่าฮาวิเอเลียตอิบไรมาโกนาเต้ส่วนฝั่งผู้เยือนครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีการบาดเจ็บอยู่4คนนะครับมีฮามินอัตลีชองนูเอลส์เบโลเซียนส์มาตินสทอเรียและนอร์ดี้มูกิเอเร่ก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับทั้ง4คนนะฮะถ้าจะมองจากมุมนี้เลเวอร์คูเซ่น full team มากกว่านะฮะคาดการผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยผู้รักษาประตูแน่นอนจะเป็นเควินเกลเฮอร์จะได้ทำหน้าที่ต่อนะครับส่วนลิเวอร์พูลนั้น line-up นี้ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนะครับเปลี่ยนจาก 4-3-3 มาเป็น 4-2-3-1 ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จเลยนะฮะโดยทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของเกมรุกอยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วก็เป็นทีมที่ครอบครองบอลอย่างเหนียวแน่นนะฮะส่วนแนวรุกจัดจ้านนะครับมีทั้งหลุยส์ดิอาร์ตเคอร์ติสโจนโมเมดซาร่าและดาวินนูนเยสนะครับที่กำลังฟอร์มร้อนแรงส่วนทางฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับกุนซือชาบีอาลอนโซจะมาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 นะฮะก็ใช้มาตั้งแต่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยตัวทีเด็ดของพวกเขาในแนวรุกนะครับก็ฟอเรนเบิร์ดนะครับทอเรียและโบนีเซฟกองหน้าตัวเป้าส่วนปีกทั้งสองข้างเนี่ยน่าสนใจนะครับเจมี่ฟิมปงที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลทางด้านขวานะครับและปีกซ้ายก็เป็นกิลมันโดนะฮะส่วนแนวรับของพวกเขานะครับก็จะมีแท็บโซบ้านะครับแล้วก็กองหลังทีมชาติเยอรมันอย่างโจนาธานทานะฮะวิเคราะห์ทัศนะคู่นี้นะฮะโดยลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหฟอร์มกำลังร้อนแรงขวัญและกำลังใจดีเยี่ยมนะครับและที่สำคัญเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะพร้อมสมบูรณ์นะครับแล้วก็กลืนของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตส่วนผู้มาเยือนเบอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับของกุนซือชาบีอลอนโซฟอร์มตกลงไปในฤดูกาลนี้โดยมองว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับณตอนนี้นะเงื่อนไขของลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 นะฮะโดยกำแพงความสูงนะครับคู่นี้เปิดออกมาอยู่ที่ 1.93 นะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ระวังตัวส่วนเลเวอร์คูเซ่นก็ระวังตัวนะฮะคิดว่าสกอร์น่าจะออกมาค่อนข้างต่ำนะครับให้ติดสกอร์ต่ำไปนะฮะโดยคู่นี้คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะชนะแค่ฉิวเฉียดเท่านั้นเองนะครับ1-0 ให้ติดสกอร์ต่ำไปได้เลยนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 4 ประจำวันนี้เลยนะฮะสโมสรลีลจากฝรั่งเศสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอมาลายูเวนตุสจากอิตาลีนะครับโดยจะแข่งขันกันวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับตามเวลาประเทศไทยตี 3นะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับตารางคะแนนยูเวนตุสอยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไป 3 เกมชนะ 2 แพ้ 1 นะฮะเก็บไป 6 แต้มมาใน UCL ปีนี้ครับยิงได้เยอะก็เสียเยอะเหมือนกันนะฮะส่วนทางฝั่งลีลอยู่อันดับที่ 15 นะครับตามมาติดๆแข่งไป 3 เกมชนะ 2 แพ้ 1 เหมือนกันเก็บได้ 6 แต้มนะครับโดยยิงได้ 4 เสีย 3 นะฮะโดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านลีลนะครับทำได้ดีกว่า 5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 3 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับลียงไป 1-1 ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับส่วนไฮไลท์สำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็บุกไปเยือนและเอาชนะแอตเลติโกมาดริดตาหมีได้3-1 นะฮะถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะฮะเกมรุกดีกองหลังเหนียวนะฮะส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับไอ้มาลายยูเวนตุสนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับแข่งไป 5 เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 โดยนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปเยือนเอาชนะอูดิเนเซ่ในศึกกัลโชเซียอิตาลีได้ 2-0 นะครับส่วนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขานั้นก็เปิดบ้านพ่ายกับสตุตการ์ดไป 1-0 นะครับแบบพลิกล็อกแล้วมาดูสถิติ head to head นะครับของทั้งสองทีมนะครับที่พบกันต้องบอกว่าน่าประหลาดใจนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะฮะท่านผู้ชมก็เลยไม่มีข้อมูลให้ได้รับทราบกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านลีลนะครับต้องบอกว่ามีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับประมาณเกือบ10 คนนะฮะและเป็นตัวทีเด็ดทั้งนั้นนะครับเป็นตัวจริงอย่างเช่นอังเดรโกเมสนะครับซามูเอลอุมาติตี้นะครับโทมัสมูนิแยเตโกซานโตสนะฮะนี่ก็เป็นตัวหลักของทีมเลยนะฮะส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 คนนะครับติดโทษแบนอยู่ 1 คนนะฮะโดยผู้เล่นบาดเจ็บที่เป็นตัวหลักก็คืออาคาดิอุสมิลิกนะครับดักลาสลุยส์นะฮะเกลสันเบรเมอร์นะฮะกองหลังแล้วก็นิโคลัสกอนซาเลสนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นตัวหลักเหมือนกันทั้ง 3-4 คนนี้เลยนะฮะต่อมานะครับเรามาคาดการณ์ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับพร้อม line up โดยทางฝั่งของลีลนะฮะจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ต้องบอกว่าทีเด็ดของพวกเขาอยู่ที่แนวรุกนะครับซึ่งก็ทิ้งทางด้านของโจนาธานเดวิดนะครับคนนี้ไปกับบอลได้ดีนะครับตอนนี้ก็เป็นทีมชาติแคนาดานะครับอายุน้อยด้วยนะฮะอายุ 24 ปีที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆนะครับส่วนแนวรับของพวกเขานะครับก็แน่นหนานะครับดูจากสถิติที่เสียประตูน้อยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เน้นรับและโต้กลับนะฮะส่วนทางฝั่งยูเวนตุสนะครับภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะฮะต้องบอกว่าทางฝั่งของดิโก้ม็อกต้าผู้เป็นกุนซือนะฮะก็จัดระบบนี้เล่นในศึกกัลโชเซียอิตาลีแล้วก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับโดยยูเวนตุสนั้นนะครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในเรื่องของการเข้าทำนะครับอย่างเช่นดูซานวลาโฮวิชนะครับแล้วก็ทางด้านของกองกลางตัวรุกอย่างเทิร์นสคูปไมเนอร์ขนาบข้างซ้ายขวาฟรานเชสโกคอนเซซานะครับทางด้านขวาทางด้านซ้ายเคนันยิลดิสนะครับที่กำลังร้อนแรงเรามาดูทัศนะคู่นี้กันหน่อยนะครับต้องบอกว่าเงื่อนไขนะตอนนี้นะก็คือเสมอยูเวนตุสนะครับราคาอยู่ที่ 0.00 นะฮะต้องบอกว่ากำแพงความสูงคู่นี้เปิดออกมาอยู่ที่ 2.14 นะฮะโดยฟุตบอลคู่นี้นะครับเป็นฟุตบอลต่างขั้วนะครับยูเวนตุสเป็นฟุตบอลเกมบุกส่วนทางฝั่งของลีลนั้นเป็นฟุตบอลที่เน้นรับเหนียวแน่นและอาศัยการเล่นโต้กลับนะครับโดยคู่นี้มองที่เจ้าบ้านนะครับจะตั้งรับอย่างเหนียวแน่นนะครับหลังจากที่เปิดตัวนะครับในศึกยูฟ่าลีกชนะ2เกมแพ้ไป1นะครับก็มีโอกาสเข้ารอบฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากเสมอคู่นี้ลีลก็คงจะพอใจนะฮะโดยเปิดออกมายูเวนตุสเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะฮะโดยคู่นี้ให้ติดสกอร์ต่ำไปเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าหน้าสกอร์ไม่น่าจะสูงไปกว่านี้นะฮะแต่คาดการณ์ว่าสกอร์ยูเวนตุสจะบุกมาชนะได้แค่ 1-0 นะครับหรือไม่ก็เสมอกัน 0-0 นะฮะ